I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Sinestrea กันนะครับทุกคนหรือน้องซินเด็กขี้เซานั่นเอง <laughs> เข้าเรื่องกันเลยครับ คือตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ เพราะว่า skill สองอ่ะมันต้องใช้ให้ชินนะ บางจังหวะเราต้องตีไกล บางจังหวะเราต้องตีใกล้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องใช้มันให้ชินนะครับ อย่างบางคนแบบว่าใช้ตีใกล้อยู่ใช่ปะตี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 แล้วมันสุดระยะแรงแล้วอะเราตีไม่ถึงแล้วอะเราก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นตีไกลแล้วก็ตีเขานะ เออเนี่ยมันต้องเล่นให้ชินนะครับ แล้วก็ใน teamfight อย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยเก่ง teamfight นะ มันมันแบบต้องการที่ให้เพื่อนเล่นให้มันก่อนอย่างเงี้ย แล้วมันก็ค่อยเข้าไปเล่นไปทำ damage นะ การเล่นใน teamfight อ่ะที่ผมเล่นบ่อยๆนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดแบบตีไอตีไกลนะ แล้วก็ตีแบบตีตัวแนวหน้าเขาอะแทงเขาอะตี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 ให้มาสักเจ็ดถึงสิบ stack อะแล้วผมก็จะปามีดอะปามีดใส่ carry เขาหรือไม่ก็ mage เขานะ ถ้าถ้าเราปาถึงนะ คือถ้า mage หรือ carry เขาเลือดประมาณแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะคือชุดเดียวอะที่เราปา skill สองไปคือตายได้เลยนะ อ่า แต่ว่าตัวมันอะค่อนข้างที่จะเก่งดวลนะครับ จังหวะ gank หรือแบบดวลหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย คือมันเก่งนะ เพราะว่ามันมีดูดเลือดนะทุกคน มันดูดเลือดแรงมากเลยแบบถ้าฝั่งนั้นน่ะ ถ้าถ้าเราของแบบเกิดเกิดแล้วอ่ะ แล้วถ้าฝั่งนั้นแบบมาไม่เกินสามอ่ะ คือเราสู้ไหวนะ และในส่วนของ ulti นะครับ คือถ้าใช้ดีๆอ่ะ สามารถแบบพลิก fight ได้เลยนะ คือจากที่เราจะแพ้เราอาจจะชนะได้เลยนะ เพราะว่า ulti มันเนี่ย มันจะเหมือนว่าเป็นการดูดเลือด หรือบางคนอาจจะเรียกว่าสลับเลือดก็ได้นะ แต่ว่าเลือดเรามันไม่ลดอะครับ <laughs> คือต่อให้เลือดเราเต็ม เราไปกดใส่เขาอย่างเงี้ย เลือดเราก็ไม่ลดนะ แต่ว่ามันอาจจะเพิ่มเลือดเขาแทนนะครับ ถ้าสมมติว่าเลือดเราเจ็ดพันเลือดเขาแบบหกพันอ่ะ มันก็จะเพิ่มเลือดเขามาประมาณสามร้อยอะไรเงี้ย คือมันคิดจาก max เอช พี ของเราเป็นหลักนะ อืม แต่ถ้า เราเราเลือดน้อย แล้วแล้วเราไปสลับเขาสมมุติเรา max เอช พี เรา เจ็ดพัน max max เอช พี เขา เจ็ดพัน เลือดเราลดเหลือประมาณ สองพัน เลือดเขาเต็มแบบ เจ็ดพัน อย่างเงี้ย เราก็สลับกับเหมือนไปดูดเลือดเขามา ก็จะได้มาประมาณ สองพัน ประมาณเนี้ยครับ สองพัน หน่อยๆอ่ะ คือมันจะไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่า max เอช พี ของเขาอ่ะ คือมันไม่เยอะนะ แต่ถ้าเราไปสลับกับพวกแท้งอ่ะ พวกเลือดเป็นหมื่นอย่างเงี้ยครับ แล้วเลือดเราเหลือน้อยๆ เราสลับอ่ะ โอ้โห เลือดเราแบบขึ้นแบบ สี่ห้าพันเลยนะ ขึ้นเยอะนะครับ ถ้ายิ่ง max เอช พี เขาเยอะเรายิ่งได้เลือดเยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการเล่นหรือเทคนิคต่างๆอ่ะ ก็ไปชมกันในตัวเกมนะครับ ส่วนในเรื่องของพลังแฝงที่ผมใช้ ผมก็จะใช้เป็น Curse of Death นะครับ หรือบางคนชอบ Duel ก็ใช้ Duel ได้นะครับ Duel เนี่ยมันเหมาะกับการที่เราเจอพวกตัวโอเมน เจออันเลน เจอนาคอส ลิปโป้ คิวกอด พวกตัวที่เราต้องดวลนะ อันเนี้ยคือคุ้มนะครับ ใช้ Duel อะคุ้มนะ แต่ที่ผมใช้ Curse อะเพราะว่า ผมชอบ damage มันไง เวลาเรายิงยิง carry หรือยิง mage เขาเนี้ย คือมันจะรุนแรงกว่า Duel นะ ส่วนในเรื่องของ item อ่ะก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมใช้แบบนี้นะ เป็นเซตนี้เลยนะ ชิ้นที่ห้าเนี่ยคือบางคนก็อาจจะใช้คีก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ผมชอบเป็นเฟเรทูนะครับ ส่วน rune ก็จะเป็น Rage สิบ สปิริตสิบ แล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็เทคนิคการเล่น Sinestrea กันนะครับ ฮีโร่ที่เพิ่งเข้ามาในไทยเลยนะ เทคนิคการฟาร์มอันดับแรกนะครับ ก็จะอัพ skill สองมาก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดไอ้ไอ้ตีไกลนะครับ อ่า แล้วก็ตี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 แล้วก็ดึง buff ฟ้ามาหาไอ้ตัวเล็กอะครับ แล้วก็ปามีดใส่นะ มันจะแบบฟาร์มไวขึ้นนะครับ อันนี้คือ creep ไม่ตามผมนะ <laughs> ผมจะให้ดูวิธีการฟาร์มช่วงต้นเกมสักหน่อย เอาเทนถ่ายมาแล้วครับ ยังไง เนี่ย ผมจะให้มันมาปาอย่างเงี้ย เออ แต่ว่านะ เพื่อนเราก็ไปยืนกัก creep ไว้ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ผมเล่นผมจะอัพ skill สองนำนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งมันไม่ค่อยได้มี damage อะไรมากมายนะ มันก็แค่แบบพุ่งไปแล้วก็ยืนหายตัว แล้วก็ได้ passive แบบตีแบบพุ่งเข้าไปแทงเหมือนแบบ เราแค่ล่นระยะในการเข้าทำเฉยๆนะครับ แต่ว่า skill สองอ่ะ คือถ้าเรายิ่งอัพเราก็ยิ่งตีแรง ยิ่งปา ยิ่ง ยิ่งปามีดแรงนะครับ นี่ก็เพื่อนเราบ่นนะ ผมก็ไปแจม ไม่ได้ kill ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ assist ไป <laughs> ปามีดไปครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เน้น จริงๆอ่ะ คือเราจะเปลี่ยนเป็นตีไกลแล้วก็ปาไปเลยก็ได้นะครับ แบบเน้นเอา stack เยอะๆ คือมันจะฟาร์มเร็วกว่านะ แต่ว่าผม จะเก็บเลือดไปไว้บวกไอ้ข้างล่างไง ผมก็เลยแบบ อยากที่จะ save เลือดตัวเองนะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันใกล้เวลาจะบวกแล้ว เพื่อนเข้าไปได้ในป้อมแล้ว ซิปอมไปแล้วนะครับ ซิปอมทอนไปแล้วนะ ยังไงครับ เออเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เทน <laughs> เทนเข้าไปทำอะไรข้างใน <laughs> จะไปล้วงเกิน ตี creep ไปครับ ไม่มีอะไรเราก็ตี creep ไป มังกร ผมมองว่าอย่าเพิ่งไปตีเลยครับ มันเสี่ยงนะ ถ้าคือเขาเป็นซาตาเงี้ยมันแรงนะครับ ต้นเกมแล้วอาเลนเพิ่งมายืนอยู่ตรง แอลขวานะ ผมก็เลยต้องอ้อมไกลเลยนะ ช่วงต้นเกมเราก็แบบยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งแบบกับใครนะ รอผมมี โซลิเวอร์ ไอเทมฟาร์ม หรือแบบ บูทซะหน่อยนะ ค่อยเจอกัน ตอนนี้อย่าเพิ่งยุ่งกับผม บูขอแบบอยู่แบบโลกส่วนตัวกัน <laughs> skill สองไปครับ skill สองอะปา ปาแล้วเห็นปะครับ มันจะมี stack มีดนะ สูงสุดไอ้สิบ stack นะครับ เนี่ยแรงมากเลยเห็นปะ ผมได้ boost ตีไว้แล้ว นี่ลองไปทำบนดูครับ โอเค เพื่อนเรา warp นะ ไม่เป็นไร เรามาแย่งตัวเล็กเขา มาหลอดมา ไม่มีอะไร skill สองอ่ะ คือ คือถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดไอ้ตีไกลใช่ไหม แล้วถ้าเราปาแล้วเราจะเสียเลือดด้วยนะ เสียเลือดสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี เราอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ สี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดที่เหลืออยู่อ่ะ ยิ่งเราเลือดเยอะเห็นปะ เลือดเราก็ยิ่งลดเยอะนะ แต่ถ้าเลือดเรายิ่งน้อยอ่ะ มันก็จะยิ่งลดน้อยนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นตีใกล้ก็ดูดเลือดครับ ดูดเลือดแรงมากนะ แล้วไอ้ stack อ่ะ คือมันเก็บสะสมได้แล้วก็ปาใส่เขาได้นะครับ แรงมากเลยนะ จังหวะนี้อาเลนเข้ามาล้วงเพื่อนเรา ยังไงสู้ไหม เทนมาไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอด ปามีดไป ปามีดไป ซิป วิ่งจะมาอมเหรอ ไม่ต้องอมหรอก อ้าว โอเมนตายเหงาอยู่ข้างใน อ๋อ แต่ได้ซาต้ามา โอเคครับ คุ้มอยู่ ถือว่า เอาแต่ carry เราก็โดนด้วยนี่ โอ้โห เหมือนไม่คุ้มแล้วครับ คือเราโดนสามเลยนะ โอ้โห โดนสอง stun โอ้ เทนไถสวยครับ สู้ได้นะ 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 ค่อยๆเล่นไปครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น โอเค เขาอม โอ้โห สวยเลย ปาไป โอ้โห เขากิ้งไม่เป็นไร ไม่น่ารอดนะ ผมมีผนิตอะ ไล่ยิง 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 โอ้โห ดูดูดเลือดดิ ดอกละสามร้อย <laughs> แรงเกิน ซาต้า ลำไป จังหวะนี้โดดออกมาก่อนครับ อันนี้คือผมสลับเลือดได้นะ แต่ว่ามันได้น้อยอ่ะ ผมรอเก็บไว้สลับกับเลือดเต็มๆดีกว่าครับ เขาบวกผมสู้ได้นะ ผมมีสลับเลือดนะ บัฟเข้ามาสามพันซิปงง เลือดกูหายไปไหน หายไปไหนก็อยู่กับพี่ไงน้อง ปาไปครับ ตีไกลไปครับ แลดเข้าไปสอย เรียบร้อย และกดตัวแข็ง การเหนียวไว้ก่อน แต่จริงๆไม่ตายหรอก <laughs> หยอกหยอก นี่ก็แซวเพื่อนร่วมทีม <laughs> ว่างๆก็ตีคีไปครับ เหมือนอาเลนน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ ผมเห็นอันเลือดเท่านี้เองสู้อะ มีอันเตียผมสู้ไหวนะ ผมดูดเลือดแรงกว่าเขานะ สู้เหรอ โอ้ไม่น่าไหวแล้วทุกคน ซาต้ามาแจมนะ ถ้าซาต้าไม่มาแจมมันได้อยู่นะ วันนี้เราก็มารับเวฟล่างไปครับ คีปคีปเต็มป่านะ แต่เห็นข้างล่างแบบคีปดันแล้วอะผมเลยแบบ มารับซะหน่อย ไม่อยากให้ป้อมแตก เปลี่ยน skill สองปลาไป ถ้าเราเลือดเยอะเห็นปะเราค่อนข้างที่จะลดเลือดเยอะนะ แต่ว่า เราเสียเลือดอะสี่ สี่เปอร์เซ็นต์แต่เลือดที่เราได้มาคือห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือได้เยอะกว่านั่นแหละ จังหวะนี้ซิปอมเหรอ อมเหรอซิปอมเหรอซิปอมไปก่อน ดึงดึงมีดกลับมา ดึงดึงมีดกลับมาเราเราก็จะได้เลือดนะ อ่า แล้วก็ไอ้ skill ไอ้ passive อะไอ้ Blood Ritual อะคือถ้าเราถ้าเรากดตอนเนี้ย สมมุติเรามีอยู่สี่ stack ใช่ปะถ้าเรากดตอนเนี้ยคือ stack ที่เราเก็บไว้คือหายหมดเลยนะ พยายามอย่าคืออย่าไปกดดีกว่าครับ รอเจ็ด stack แล้วค่อยกดดีกว่าครับ อันนี้ผมได้ Broken แล้วนะ ยังไงซิป โอ้โหเทนถ่ายเข้าไปแล้ว งามอยู่นะ แต่ <laughs> มันในป้อม <laughs> เออลิงก์ไป ดึงให้ขาด และต่อยเข้าไปขวา flicker เข้าไป ดันออกมา ซิปรอดไหม ไม่รอดหรอก ผมมีโดดตาม ยิงไปหนึ่งนัด โอเค สวยๆอุ้ย โดนไปพันสามฟอนติ ไหวนะ ยังมีแลกเลือดอยู่นะ จะสู้หรือเปล่า ผมแทงให้ทีมก่อนเลย ยังมีแลกเลือดอยู่นะทอน ยังมีแลกเลือดอยู่นะทอน จะไปไหน โอ้โห เสียดายไม่มีบัฟแดงครับผม ไม่งั้นไม่รอด ดึงเลือด ดึงมีดกลับมา ปาไปทีเดียว ได้มาร้อยร้อยกว่า <laughs> พาไปครับ เวท เวทด้วยครับ โอ้โห สบาย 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 คลายเครียดเลย ปึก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  ดึงมีดมาฮิตละสามร้อยเลยนะ โห แรงอยู่นะ หยอกหยอกหยอกซิปหน่อยดิ หยอกหน่อยดิ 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 โอเค เปิดแหวนทำไมอ่ะเพื่อน ลกลักไปหมดแล้ว แหกคนไปครับ ตัวนี้คือ ต้องมีของนะ เน้นเลย ถ้าไม่มีของนี่อ่อนมาก <laughs> ตัวมันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ไม่มีของเนี่ย เพราะว่าตัวมันต้องใช้ของในการเข้าไปยิงไง แต่ผมมองว่าตัวมันเล่นสนุกนะ คือมัน อุ้ยดูดิ แรงป่ะทุกคน skill สองอะแรงอะ คือตัวมันแบบเปลี่ยนโหมดตีใกล้ตีตีไกลได้อย่างเงี้ย สนุกเลยนะทุกคนผมชอบเล่นนะ ตัวแบบเนี้ยแบบ เราจะตีใกล้ก็ได้ เราจะตีไกลก็ได้ เฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราโดนว่ะ ทุกคนไปกันป้อม เลือดแค่นี้ผมเอาไหวนะ พุ่งไปปึ๊บ หนีเหรอไม่เป็นไร มี skill สองไงโหมดตีไกลเงี้ยครบเครื่อง มาหลอดยังไหวไหมมาหลอดยังไหวไหมดูดเลือดมา ดูดเลือดมา ดูดมาดิมามาดิมาดิจะดูดหรือเปล่าจะดูดหรือเปล่าจะไปไหนจะไปไหน ดึงมีดกลับมา เรียบร้อย งามๆไปครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะ ถ้ามาดวลกันหนึ่งหนึ่งอ่ะ สู้ไม่ได้นะครับ อย่าหาดวลนะ <laughs> ดูมันตบดูดเลือดดิสามร้อยสี่ร้อยเงี้ย ไหวเอออันเลนที่ว่าแบบหนึ่งหนึ่งเก่งๆ ก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะทุกคน จะแพ้ก็สลับเลือดไปสิครับ จะไปยากอะไร <laughs> ลูกเล่นเยอะขนาดนี้ ตอนนี้คือผมมีอยู่เจ็ด stack นะ ผมสามารถตายตายเกิดได้ครั้งหนึ่งนะ เวท เวทฟ้าไปครับ อันเลนไปไปบนนะ แหม อันนี้คือเราก็เคลียร์ wave นี้ไปครับ แต่ว่าเราเพื่อนเราจะบวกแล้วอะ ผมอยากเล่นอะ เดี๋ยวปล่อยไอ้คลิปมันตีกันเองแล้วกัน ผมไปเล่นดีกว่า <laughs> ไปครับ skill หนึ่ง ข้ามกำแพง แหมตะล่อมหน่อยตะล่อมหน่อยบวกหรือยัง ต้องบอกว่างๆมีอะไรก็ตี creep ไปครับ หาเงินอยู่ตลอด โอ้ย มาหลอดนี่อึดจริงๆ ไม่เป็นไร ผมดูดเลือดเนี่ย เลือดที่ผมเสียไป ฮะ ตีเหนื่อยหรือเปล่ามาหลอด อ้าวซิป เรียบร้อยซิป ซิปยังไง ทอนยังไง โอ้ย หายไปเลย ทอน เกมนี้ผมเล่นเป็นในนี้นะ เป็นเฟเรทูสนะ เอาแบบแรงๆไปเลย เอาแบบแบบปามีดแรงๆเลย ปามีดไอ้ที่เก็บ stack นะ ผมจะเก็บ stack แล้วผมก็ปานะ อย่างแรงทุกคน ถ้ามีเฟเรทูสแล้วอะ แบบเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ปาตายได้นะ ไอ้พวก mage พวก carry อะ ยิงป้อมไปครับ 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 อ่า ให้ก่อนเลย แล้วก็ขอเลือดคืนแล้วกัน <laughs> แล้วก็ขอเลือดคืนแล้วกันไปครับ วิ่งฆ่าแล้ววิ่ง แต่ว่าตัวมันค่อนข้างที่จะแบบ ulti มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะ <laughs> แบบเปลี่ยน fight ได้เลยนะ จากแบบจะแพ้ แลกเลือดไป มันเหมือนเป็นการดูดเลือดซะมากกว่านะ มันเหมือนไม่แลกเลือดนะ เพราะว่าเลือดเรามันไม่ลดนะ เลือดเราเพิ่ม อย่างเดียวนะ ก็คือเหมือนการดูดเลือดแหละทุกคน ถ้าเกิดเป็นสลับเลือดอย่างเงี้ย เลือดเราเต็มแล้วเลือดเขาเราเลือดแบบเขาน้อยอะเลือดเราก็ต้องลดนะ เมื่อกี้นี้มันโดน damage อะไรอะสองพันห้าคีแบบผมยังงงอยู่เลย แรงชิบหาย <laughs> skill สองปา ปาแทงไปครับ ปาแทงไปครับ เก็บ stack มีด บัมบัมบัมทอนล่วง เมื่อกี้นี้ผมยังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวทอนเลยนะ แค่แบบใช้มีดปาไป skill สองอะ เมื่อกี้ที่ผมเก็บได้แค่ห้า stack เองนะ ยังตายเลย เก็บไปไล่มันครับ เสียเวลา วนกลับไปเอาบ้านดีกว่า ปล่อยมันวิ่งไป ข้างบนไปสิ ข้างบนไปสิ บังคับโดด โดดดิ โดดดิ โดด โดดไปแล้ว เอามีดไป คีทีสองพันเจ็ดก็ไม่ถือว่าแรงนะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ <laughs> ยังไง ผมว่าช็อตนี้เราน่าจะจบได้นะ มาหลอดก็ ulti ก็ไม่มี เอาโดนเทนถ่ายมาอย่างงี้ก็สวยดี ก็สวยดี ทอน อืม อันเลน โอ้โห บักนะ บักนะ ตีบักนะทุกคน ผมกดตีฮีโร่ยิกเลยแต่แรงมันไม่ถึงนะ แบบระยะการยิงมันไม่ถึงนะ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการเล่น Sinestrea นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม